โอเคผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะก็นะครับผมนะ ตอนนี้ทาง Garena นะครับผมมีกิจกรรมนะผมนะ ก็คือเป็นอ่าเขาเรียกว่าลงทะเบียนนะผม Free Fire Max ล่วงหน้านะครับผมได้รับรางวัลสุดพิเศษ ก็ยิ่งชวนเพื่อนเยอะนะครับผมยิ่งได้ไอเทมเยอะนะครับผมนะ ส่วนระยะเวลากิจกรรมลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนะผมตั้งแต่เวลาเที่ยงครับผมนะเที่ยงตรงนะ จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนถัดไปผมก็คือ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับผมจนถึงเวลาเที่ยงคืน ถึงจะหมดเขตนะครับผมนะ ก็สำหรับใครที่อยากจะลงทะเบียนนะเดี๋ยวพี่จะเอาลิงก์ไว้ใต้ลิงก์ description นะครับก็ลิงก์ไว้ใต้ description นะผมข้างล่างคลิปนะครับผมก็ไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันนะครับผมนะ ก็คือ Free Fire Max เนี่ยนะครับผมนะกราฟิกดีขึ้นนะครับผมก็โทรศัพท์ใครแรงก็ <laughs> ได้ไปนะครับทุกคนก็นะผมนะก็ ก็ กูจะก็อะไรนักหนาเนี่ยกูอาการกูเพิ่งตื่นหรือยังไงกูถามหน่อยดิ นั่นแหละครับผมก็ใครอยากลงทะเบียนล่วงหน้าก่อนนะครับผมก็เอาง่ายคือรีบไปลงทะเบียนล่วงหน้าเลยอะไม่มีอะไรเสียครับผมก็คือไปลงทะเบียนไว้ก่อนก็คือได้ของรางวัลนะครับทุกคนก็วิธีการลงทะเบียนนะครับผมลิงก์อยู่ล่างล่าง description นะครับผมก็ ไปลงทะเบียนกันไว้เลยเข้าใจปะไอ้หนุ่มๆ <coughs> แล้วก็กิจกรรมอีกอย่างหนึ่งคือกิจกรรมนะผมนะ <coughs> ก็คือล็อกอินรับตัวละครทดลองของโมโคเจ็ดวันนะครับผมโมโคตัวไหน โมโคตัวนี้ครับผมตึ้งหนึ่งนี่ครับผมตัวนี้นะฮะ ก็คือล็อกอินเจ็ดวันนะครับผมนะล็อกอินระยะเวลากิจกรรมล็อกอินก็คือตั้งแต่ที่สิบสามกันยายนถึงวันที่สิบเก้ากันยายนนะครับผมกิจกรรมอยู่ตรงนี้ อยู่ที่กิจกรรมแล้วก็กิจกรรมตรงนี้ใช่ปะไม่อยู่ที่ประกาศนะครับผมแล้วก็อันนี้คือที่ลงทะเบียน Free Fire Max นะครับผมนี่ผมกิจกรรมอยู่หน้านี้ผมกิจกรรมจ่ายฟรีนะครับผมโมโครแล้วผมคลิกเข้าไปเลยแล้วก็ล็อกอินล็อกอินล็อกอินสิล็อกอิน มันเข้าไม่ได้วะ ก็นั่นแหละครับผมเข้าไปล็อกอินในนี้นะฮะทุกคนทำไมพี่เนยเข้าไม่ได้ไม่รู้นะแต่ว่า เข้าไปล็อกอินหน้านี้นะครับผมก็สายฟรีนะครับผมห้ามพลาดเลยเด็ดขาดนะครับผมก็ไป เดี๋ยวเราไปสู่ห้องร้องเพลงกันเลยดีกว่านะ
<coughs> ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะฮะวันนี้ก็จะ มาสู่ห้องร้องเพลง จะบอกว่า แกล้งร้องเพี้ยนดีไหมอ่ะ ประมาณว่าพี่เนมจะแบบแต่งตัวตัวนี้แล้วกัน อ่า ตัวนี้ครับผมฟอร์ดนะฮะ แล้วพอเราจะร้องเพลงแบบเพราะๆเราก็จะแต่งตัวแบบ ไหนอะ เออเราเราต้องถืออาวุธดีกว่าเดี๋ยวเราไปถือถือกีตาร์แป๊บเขาจะรู้ว่าเราแบบ เรารวยอะไรเงี้ยเออเรารวยเกินนะครับทุกคน คณะไฟก็เท่อยู่นะ จะไม่เท่กันไปหรอวะ เออช่างมันเถอะ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนพี่เนมก็จะแต่งตัวเป็นแต่งตัวไก่ๆแต่งตัวไก่ๆเดี๋ยวเอากีตาร์ออกดีกว่าเอ้ยเอามีดออกดีกว่า ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่เนมก็จะเปลี่ยนเป็นตัวละครสุดหลีท่อหล่อเท่ของเราคนนี้นะโอ้ยเนาะ ไปครับผมเดี๋ยวก็จะไป สุ่มห้องเลยละกันไป เราจะร้องเพลงอะไรดีนะห้าสามแปดสามหกหนึ่งเจ็ด ห้าสามแปดสามหกหนึ่งเจ็ด ไม่ใช่ ห้าสามแปดสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดเฮ้ยปั๊บไม่มี ห้าสามแปดสามแปดหนึ่งเจ็ดวับปั๊บโอ้ไม่มีพอละเอาห้องใหม่ดีกว่า ห้าสี่หนึ่งแปด อ่าหกหนึ่งเจ็ดเฮ้ยปุ๊บ
ดีวัยรุ่นอเมริกา เฮ้ย DS1 NAME เฮ้ยคนดังเฮ้ยยังไม่คิดว่าจะเจอนะนี่
สวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยคนดังนะนี่
เฮ้ยเฮ้ยใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ยใช่ปะ
ฮัลโหลครับ
เนมร้องเพลงให้น้ำฟังหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยใช่วะ
อยากให้ร้องเพลงให้ฟังไหมครับ
สวัสดีครับ
เย้ กูได้ออกคลิปกูได้ออกคลิป
ไม่ใช่เหรอ
อยากครับ
ใช่ใช่พี่เนมเนี่ยตัวจริงแน่นอน
อยากอยากให้ร้องเพลงให้ฟังไหมถามก่อน
อยากครับ
ถ้าอยากก็
อยาก
ร้องเพลงไก่จ๋าให้ฟังหน่อยครับ
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
อยากฟังไหม
อยากอยากอยาก
ถ้าอยากฟังผู้ชายหุบปากไปจะคุยกับผู้หญิง
อุ้ยเกิน
ฮะ
เฮ้ยต้องยอมเราต้องยอมก่อนตอนนี้
เอ้ยเอ้ยเงียบดีเฮ้ยเงียบไป
เอฟ ซี พี่ดีนะ
ฮัลโหล <coughs> น้องน้ำครับ
ครับ
เอาเฮ้ยบอกให้เงียบไป
โอเคนะเมื่อวาน
ฮัลโหลน้องน้ำน้องน้ำ <coughs> น้องน้ำครับ
ครับ
น้องน้ำอยู่จังหวัดอะไรครับอ๋อ
เพชรบุรีครับ
อ๋อฟังภาษาอีสานออกเปล่าอะ
ออกอยู่ครับ
แล้วเคยฟังเพลงแบบภาษาอีสานปะ
ก็เคยบ้างค่ะ
อ๋อ แบบพอดีไหนๆก็รู้แล้วว่าเราแบบเป็นคนดังหล่อเท่ระดับโลก <coughs> ก็ อยากฟังเพลงอะไรไหมครับ
เพลงอะไรก็ได้ค่ะ
เคยฟังเพลงนี้ป่ะครับ <coughs> แป๊บหนึ่งนะครับ
ไหนคะ
<laughs> หาเพลงอยู่ครับ <laughs> เนี่ยเพลงไอเนี้ยอยากสิขอจับมือใส่แหวน เคยฟังว่าครับ
เคยฟังอยู่ค่ะ
ไม่น่าจะเคย <laughs> เคยเคยฟังไหมสรุปอ่ะ
เคยค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่จะร้องเพลงนี้ให้ฟังรักกันโอเคไหม
โอเคค่ะ
<coughs> หลังจบเดี๋ยวเราไปเลยนะ
เอา เดี๋ยวค่อยไป
อ้ายสิขอดูแลเจ้าได้บ่ อยากสิขอจับมือใส่แหวนนิ้วนาง ข้างซ้าย ขอมาจำเอาไว้ ก่อน แน่ได้บ่ อยากสิขอเจ้ามาเป็นคู่ ครองอยากสิขอเจ้ามาส่วนเคียงน้องลา เพียงสบตา โลกก็กลายเป็นสีชมพู ก็เอาไปเท่านี้ก่อนละกัน <laughs> ทำไมรู้สึกเหมือนกูขี้โม้จังวะ
เกิน
ไม่เหมือนในคลิปเลยไม่เหมือนในคลิปเลย
เกิน
เออ
เกิน
ก็ในคลิป
พี่เนมไม่เหมือนในคลิปเลยพี่เนม
เออก็มันก็เหมือนในคลิปพี่ก็เอาคนอื่นมาร้องแทนไง
อ๋อ
โอ้เลย
เพิ่งเพิ่งดูสอง เค พี เอฟ ซี นะครับ
อีใช่แล้วเหรอสงสัยแบบแล้วอาจจะฟังเพลงอีสานไม่ออกเดี๋ยวพี่ร้องเพลงไทยก็ได้โอเคไหม <coughs>
เอ้ย
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานอะไรขำอะไรกัน ก็เพลงไทยไงจะได้ฟังออก
ไม่ใช่ละ
<coughs> เออโอเคมาเดี๋ยวร้องดีๆแล้ว ฉันหลับตาลงและมีสิ่งเดียวที่จะ ขอ ขอให้เธอและฉันได้เคียงคู่กันขอให้เราได้รักกันชั่วนิรันดร์แค่ฉัน และเธอ ค่ำคืนเหน็บหนาวในทุกๆวันขอมีเธอกอดฉันในยามค่ำคืนโปรดเถิดฟ้าช่วยรับคำ อธิษฐาน ของเรา เย็ดมัน
ตบมือ ไอ้
เอาเลือก
ธรรมดาที่ไหนล่ะผู้ชายคนนี้
ขอเกิน
ได้คลิปยังได้คลิปยังพี่เนม
อะไรอะไรอะไรบอกว่าผู้ชายห้ามพูดแล้วจะพูดกันทำไมอะไรนักหนาเดี๋ยวเคยคุยกับผู้หญิงอยู่ร้องเพลงก็ร้องเพลงจีบผู้หญิงแล้วผู้ชายมาแทรกทำไมนี่ใครเป็นหัวห้องวะเตะออกไปดี
เอาขอโทษ โอ้เกิน เอา โอ้นิดเดียวเอง
อ่ะยังยัง
ต่อเลย
ยังคนเขาจูจีกันอยู่เนี่ยโอ้ย ใช่ไหมน้องน้ำ
รอพี่
ใช่ก็ได้
เฮ้ยใช่ก็ได้ด้วย เห็นไหมผู้หญิงเขาบอกใช่เนี่ยเองเงียบๆก็ไปดีปิดไมค์ไปด้วยมีไมค์ปุ่มปิดไมค์ไหมปุ่มไปปิดลบทิ้งไป
อ๋อเกินได้งอนละ
เฮ้ยผู้ชายเงียบไปดิ
โอเคเดี๋ยวไม่รบกวนแล้วเดี๋ยวไปหาแบบหาเพลงใหม่ๆเอ้ยมีเพลงจีบสาวป่ะขอเพลงจีบสาวดิ โอเคบ๊ายบายขอบคุณครับ บ๊ายบายฝันดีครับทุกคนเดี๋ยวไปง่วงแล้วเอ้ยไปง่วงไปนอนละ <laughs> ไปง่วงบ้าอะไรล่ะเฮ้ย
ค่ะ
โอเคครับ
ได้คลิปไหมพี่เนมได้คลิปไหม
ไม่ไม่ได้ไม่ได้นี่ไม่ได้ ไม่รอดแล้วพวกมึงอ่ะ เออจะว่าไปเราแต่งตัวก๊อตจิก็น่ารักเหมือนกันเอาเป็นว่าพวกเราจะเอาแต่งตัวไปก๊อตจิไปสู่ห้องร้องเพลงเลยแล้วกัน <coughs> ก๊อตจิรู้สึกว่าจะน่ารักเหมือนกันโอ้น่ารักขนาดนี้ต้องเสร็จสาวๆแล้วแหละ สาวๆต้องเสร็จเราแล้วแล้ว หกสามสี่ศูนย์สองหนึ่งเจ็ด หกสามสี่ศูนย์สามหนึ่งเจ็ด หกสามสี่ศูนย์สี่หนึ่งเจ็ด อะไรวะหกสามสี่ศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ด หกสามสี่ศูนย์หกหนึ่งเจ็ด
อาทิตย์ละตอน
ก็สนุกนะ
แต่มันอาทิตย์ละตอนนะแต่ก่อน แต่ก่อนต้องรออาทิตย์ละตอนนะ
รออะไรเหรอครับ
รอแฟนครับ
รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ อย่าให้นานเกินไป ก่อนอ๋อขอโทษครับ
เล่นไหมครับ
น็อต เขาร้อง
ครับ เอาล่ะ
ทำไมเราโดนขัดอ่ะ ทำไม
นิสัยไม่ดีเลย
ทำไมต้องขัดเรา
เอากันเล่น
ทำไม ทำไมต้องทำอย่างนี้กับเรา ทำไมต้องทำกับกอจิ กอ กอจิโดนขัด กกกกอจิโดน กอจิโดนขัด กอจิจีบสาวอยู่
จีบสาวได้ป่ะ
โดนขัดก่อน
ขัดอะไร
ขัดกระมังทุย เราร้องเพลงอยู่เขามาขัดเรา
มีคนแต่งตัวตามครับทุกคน
นี่นี่เป็นเป็นเพื่อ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 นกันเหรอ
ใช่ครับเป็นเพื่อนครับ
อ๋ออ๋อ อ๋อ เราหาเพื่อนคุย แต่ไม่มีเลย เราร้องเพลงเราก็โดนขัด เอาเพื่อนหนี เพื่อนไม่อยากฟัง เพื่อนรำคาญ รำคาญแน่เลยมาแล้ว
อืม
ใคร ใครวะ
ใครวะ
พร้อมหรือยังที่จะฟังก๊อตจิ ก๊อตจิจะจีบสาวแล้วนะ ขอให้เธอและฉัน ได้เคียงคู่กัน ขอให้เราได้รักกันชั่วนิรันดร์ แค่ฉันและทายอง เธอขำบุรีกอจิ
พออยู่
พอได้ไงพึ่งร้อง โกหกแล้ว
กันแล้ว
มีแต่คนขำ
รอต่อ
อะไรนะ ให้เรา
รอต่อ
ร้องต่อเหรอ
ใช่
เฮ้ยเราเรามีกีตาร์อยู่นะเอากีตาร์ได้ไหม
เอา
เดี๋ยวเราไปหยิบกีตาร์มาก่อนนะกีตาร์อยู่บ้านนะสิบสองกิโล
เอาได้
Two thousand years later.
มาแล้วไปเอากีตาร์มาแล้ว
เอ๊ะ
ฉันหลับตาลง และมีสิ่งเดียว ฉันแล้ว เฮ้ยเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเราเอาคาโป้มาใส่ก่อนลืม
จะได้ลองไหมเนี่ย
อะอะไรนะลืมลืมเนื้อแป๊บนึง
สักพักลืมตั้งสายบอก
<coughs> แล้วขอโทษได้ไหมล่ะ <coughs> ฉันหลับตาลงและมีสิ่งเดียวที่จะ ขอ ขอให้เธอและฉันได้เคียงคู่กันขอให้เราได้รักกันชั่วนิรันดร์ แค่ฉัน และ เธอ ค่ำคืนเหน็บหนาวในทุกทุกวันขอมีเธอกอดฉันในยามค่ำคืน โปรดเถอะฟ้าช่วยรับคำ อธิษฐาน ของเรา
กาจิเราพอกัน
ส่งฮอนคูไป
ฮัลโหลครับ มีเพลงไหนพี่อยากจะฟังเป็นพิเศษไหมครับ
ไม่มี
โอเคครับ บ๊ายบาย
ยื้อก็จิไว้หน่อย
เย่
ยื้อยังไงก็ได้ให้ก็จิไม่ไป
อย่าเพิ่งไป
อุ้ย เฮ้ย ใช่เลย
อย่าเพิ่งไปนะครับ
เราไม่ไปก็ได้ขอบคุณที่เป็นห่วงเรา
ดีกว่าหน่อย เอา
จี เอ็ม เอาไม้ออกแน่เลย
นอน
โอเคงั้นก็จิไปแล้วนะพ่อมันดึกพรุ่งนี้ไปกรอกน้ำล้างจานซักผ้าซื้อผงชูรสซื้อน้ำปลาทำกับข้าว
ยังไงอีก
ลืม ซักผ้าด้วยตากผ้าตัดต่อคลิปแล้วก็ แล้วก็
เจอคนดัง
ไปแข่งแล้วไปคนดังอะไรล่ะเฮ้ยบายบายไปเลยครับไปแล้วครับบายบายทุกคนไปแล้วนะ <laughs> กูเจ็บคอ